สวัสดีครับ พบกันกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับ FxDreema Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับหลังจากที่หลายครั้งนะครับเราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับในจุดที่เราสร้างเงื่อนไขขึ้นมาในการที่เราจะเข้าออเดอร์ในลักษณะของเมื่อมันเกิดเงื่อนไขปั๊บนะครับเราเข้าออเดอร์เลยทันทีนะครับหรือที่เรียกกันว่า buy now หรือ sell now นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าคราวนี้นะครับผมก็จะมาเพิ่มเติมรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการที่เรียกว่าการ pending order นะครับการ pending order ก็คือว่ามันยังไม่เข้าออเดอร์ให้เราทันที แต่ว่ามันจะขึ้นเป็นลักษณะของการจองนะครับหรือเป็นการ pending เอาไว้ก่อนที่กราฟหรือราคาเนี่ยมันจะวิ่งลงมาชนนะครับซึ่งวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยสร้าง robot ได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรามาลองดูว่ามันมีวิธีการสร้างอย่างไรไม่ยากนะครับเราก็มาต่อจากคราวที่แล้วเลยนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราใช้เพียงแค่ เส้น EMA เส้นเดียวนะครับก็คือเส้น 200 นะครับก็คือเราเมื่อแท่งเทียนนะครับตัด EMA 200 เนี่ยมันทำการตัดขึ้นเนี่ยทำการ buy ตัดลงทำการ sell นะครับทีนี้ เมื่อเราเห็นว่ามันตัดขึ้นตัดลงเนี่ยทันทีทันใดเนี่ยมันมีการ buy หรือมีการ sell แบบทันทีทันใด แต่ทีนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าทุกครั้งที่เวลามันตัดขึ้นนะครับมันมีโอกาสที่มันจะย้อนนะฮะทำให้เรา โดน stop loss ของเราได้ ทีนี้วิธีการ ที่ดีขึ้นและปลอดภัยขึ้นอีกนิดนึงก็คือว่าเมื่อมันมีการตัดกันเกิดขึ้น เราสามารถที่จะกำหนดให้มันมีการสร้าง pending order นะครับให้เราเอาไว้ก่อนได้ก่อนที่ราคามันจะลงจริง ๆ หรือมันจะเปลี่ยนเทรนแล้วจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการสร้าง pending order ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ เรากด buy now และ sell now เนี่ยเรา delete ออกไปได้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับมันจะมีนะครับในหมวดของการ buy และ sell เนี่ยมันจะมีในส่วนของ buy pending order นะครับแล้วก็ในส่วนของ sell pending order นะครับ แบบนี้นะฮะทีนี้เนี่ยเงื่อนไขนะครับจากเดิมนะครับก็คือว่าเมื่อนะครับมันมีการตัดกันเกิดขึ้นนะฮะ เราจะให้ pending order เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับให้เราไปดับเบิลคลิกที่ pending order buy ก่อนนะครับ ในช่องที่ open at price นะครับช่องนี้ที่มันเขียนว่า arc นะครับก็คือมันกำลังจะบอกว่าเราจะให้มันขึ้น pending เนี่ยในจังหวะที่แท่งเทียนเนี่ยมันตัดกับ EMA เนี่ยพอมันตัดแล้วเนี่ยไอ้ pending เนี่ยมันจะขึ้นในระยะห่างกี่จุดนะครับหรือกี่ pip นะครับในมาตรฐานของมันนะมันจะขึ้นไว้ให้ประมาณ 20 pip นะครับ ผมก็อาจจะตั้งไว้สัก 30 แล้วกันนะครับเผื่อๆนะฮะก็ 30 เป็นระยะที่รู้สึกว่าถ้าแท่งเทียนมันลงหรือแท่งเทียนมันขึ้นเนี่ยก็เป็นระยะที่มันขึ้นลงได้อย่างสบายใจผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะตั้ง stop loss ไว้ที่100นะครับแล้วก็ตั้ง take profit ไว้ที่200นะครับ แล้วผมก็จับลากนะครับลงมา ฝั่ง sell pending เหมือนกันนะครับฝั่ง sell pending ผมก็จะตั้งมันก็จะถามว่า จะ offset price หรือว่าตั้งระยะห่างจากจุดที่ เขาเรียกว่าจุด condition ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตั้งระยะห่างแค่ไหนอย่างไรนะครับผมก็จะตั้งระยะห่างสัก 30 นะครับ แล้ว stop loss ก็เหมือนเดิมนะครับ stop loss 100 แล้วก็ take profit 200 นะครับ และหลังจากนั้นนะครับผมเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผมก็ export ออกไปนะครับ แล้วก็เป็น Fxdreema Test 10 นะครับ แล้วผมก็ test 10 นะครับกด copy นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ไปวางไว้ที่ expert นะครับแล้วผมก็ไปที่ ตัว MetaTrader นะครับที่ผมจะใช้ test นะครับกด refresh นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการไปที่ ตัว Fxdreema Test 10 นะครับแล้วเราไปลองกด start ดูนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่ามันขึ้น pending order หรือเปล่านะครับ เนี่ยฮะมันมี pending order ขึ้นนะครับมันมี pending order ขึ้น ทีนี้เราจะเห็นว่า pending order ขึ้นเนี่ยมันขึ้นเยอะมากเลยนะครับมันขึ้นเยอะมากเลยผม จะแนะนำอย่างนี้นะครับมันกำลังมีอะไรที่ผิดพลาดอยู่นะครับเพราะปกติแล้วถ้าเราไม่ได้เลือกนะครับมันก็จะ ขึ้นมาเยอะๆเยอะๆแบบนี้นะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างอันตรายสำหรับเรานะครับวิธีการแก้ไขก็คือว่าเราจะต้องใส่ฟิลเตอร์เข้าไปอีกหนึ่งอันนะครับ ก่อนที่เราจะไปสั่งให้มัน ขึ้น pending order นะครับเมื่อกี้นี้ pending order มันขึ้นเนี่ยมันขึ้นแบบพรึบๆแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องของแบบมันจะขึ้นแบบ every tick อ่ะก็คือว่าขึ้นทุกการขยับของแท่งเทียนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็ต้องไปใส่ spread ที่ไปใส่ฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า once per bar นะครับ once per bar ก็คือว่าในหนึ่งเหตุการณ์มันจะมี pending ขึ้น1ครั้งเท่านั้นนะครับ ในหนึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ก็คือว่าเมื่อแท่งเทียนเกิดการตัด EMA 200 นะครับตรงนี้มันจะเกิดขึ้นแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไปใช้ once per bar นะครับ เข้ามาในการควบคุมมันให้มันขึ้นแค่1ครั้งนะครับแล้วเราก็จับลากนะครับเชื่อมเข้าหากันแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็กด export ออกไปแล้วเราไปลองดูใหม่นะฮะ แล้วเราไปลองดูใหม่นะครับ copy แล้วก็ไปไว้ที่ expert นะครับ แล้วเราก็ไปที่ ตัว MetaTrader ที่เราทำการ test นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกนะครับ เวอร์ชัน11 นะครับแล้วเราก็ลอง test ดูนะฮะ นะครับแล้วเราลองเร่ง speed มันนะฮะ เนี่ยครับผม มันมีการขึ้น pending order นะครับแล้วมันก็มีการ sell ลงมาแล้วนะครับเพราะว่าราคามันลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันไปเรื่อยๆนะฮะ เห็นไหมครับว่า pending order มันจะขึ้นแค่ครั้งเดียวนะฮะ เนี่ยฮะ เราจะเห็นว่ามันขึ้นมานะครับเป็น buy stop นะครับเป็น buy stop อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มี SL อยู่ด้านล่าง buy stop ตรงนี้หมายความว่ามันยังไม่ได้เข้าเทรดให้กับเรานะครับเรามาดูเงื่อนไขที่เราตั้งเอาไว้นะครับเมื่อมันตัด 200 ใช่ไหมครับเมื่อมันมีการตัด 200 ที่บริเวณแท่งเทียนนี้นะครับมันขึ้น pending order ให้เราทันทีห่างจากจุดเดิมเนี่ยประมาณ30 pip นะครับหรือว่า 300 จุดนะครับแล้วเราก็มาลองดูนะฮะ เมื่อราคามันไปนะครับเมื่อราคามันขึ้นไป แต่ทีนี้ราคาไม่ไปมันก็จะลงมาโดน เขาเรียกว่า โดน pending ฝั่งเซลล์ของเรานะฮะ เนี่ยครับพอราคามันขึ้นไปนะครับมันก็จะโดน pending ของเราแล้วก็ขึ้นสุดท้ายก็จะขึ้นไป TP นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ สร้างนะครับ pending order นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับในการยืนยัน เราหลังจากที่เรา test ไปนะเราจะเห็นว่า มันมีการเส้นสีเขียวนี่คือ equity หรือเงินที่เพิ่มเข้ามาในบัญชีของเรานะฮะมันจะเพิ่มเข้ามาสูงทีเดียวนะครับเพราะว่าเราทำการ test ได้ถูกต้องนะครับหรือทำการเข้าในเงื่อนไขที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่เอาไปลองใช้กันดูได้นะครับแล้วก็คิดว่ามันจะปลอดภัยในการเทรดในระยะยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นการสอนวิธีเขียนนะครับให้คุณได้เอาไปลองใช้เองปรับใช้เองในแบบที่คุณก็ไปลองดูว่าคุณจะสร้าง robot หรือสร้างนวัตกรรมที่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยได้อย่างไรนะครับถ้าใครเอาไปฝึกแล้วเอาไปใช้แล้วก็ได้ผลอย่างไรนะครับก็มาแบ่งปันหรือว่ามาแชร์กันในเพจได้นะครับก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีเทคนิคอะไรดีๆมานำเสนอหรือมาแบ่งปันกันนะครับหรือใครมีคอนเซปต์อะไรดีๆนะครับลองเสนอมาก็ได้นะครับแล้วเรามาลองช่วยกันมาลองปรึกษากันว่าเราจะสร้างนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยขึ้นมาได้อย่างไรนะครับเพื่อให้พวกเราเนี่ยทำกำไรแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอเทรดตลอดเวลานะครับแต่ว่าสามารถสร้าง robot หรือสร้างหุ่นยนต์ ขึ้นมาเพื่อช่วยเราในการที่จะทำกำไรให้เราได้นะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับกับผมนะครับ Fxdreema Thailand นะครับ